สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามสายๆนะคะ วันนี้ก็แดดเริ่มออกแล้ว วันนี้พามาชมบอนสีกันเช่นเคยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแม่พันธุ์บางส่วนนะคะ นี่ตอนนี้ก็อยู่ท้ายสวนนะคะ แล้วก็พาไปชมต้นลูกด้วยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรของหนูนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม ค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ใครมีไลน์ add ไลน์ได้ หรือว่าใครสะดวกโทรก็โทรได้เลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้ตลอดเลยนะคะ กลางคืนก็โทรได้ค่ะ ก็ ที่สวนมีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆรอรับของอยู่ที่บ้านได้นะคะ ค่าส่งเหมา สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ ส่งไปรษณีย์ค่ะนะคะ หนูจะส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบอนสีนะคะ ทักมาสอบถามได้นะคะ ยินดีนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ นี่ค่ะ พามาดูไก่สมพงษ์นะคะ ตอนโตจะใบใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะสำหรับไก่สมพงษ์ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งนะคะ ใครรออยู่เดี๋ยวหนูพาไปชมค่ะ ไก่สมพงษ์นะคะ นี่พามาชมแม่เขาก่อนนะคะ
ไก่สมพงษ์กระถางสี่นิ้วนะคะ จะเป็นฟอร์มนี้นะคะ ตอนเด็กๆจะยังไม่กัดจุกค่ะ
อันนี้จะเป็นราชินีเงินแสนนะคะ อันนี้ผ่าไม่ได้มานานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันมันเน่าไปชุดหนึ่งก็เลยต้องรอแม่เขามีหัวใหม่นะคะ นี่ เดี๋ยวถ้ายังไง อ่ามีอีกจะมาอัปเดตให้ราชินีเงินแสนนะคะ สวยมากไม้ตัวนี้ค่ะ นี่อันนี้นางวิชุดานะคะ วิชุดาสวยมากเลย วิชุดาก็จะเป็นไม้ในตับรามเกียรติ์อีกชนิดหนึ่งนะคะ สีสดเลย นี่ค่ะ อันนี้จันฉายนะคะ จันฉาย ตอนนี้มีแบ่งนะคะ ต้นลูกอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับจันฉายในฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พญามนนะคะพญามนเขาจะมีหลายหน้ามากๆนะคะ พญามนแล้วก็นี่สีอันนี้จะออกส้มๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหลืองเปรมมากรนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าชุดใหม่นะคะ เหลืองตัวนี้ เนี่ยค่ะทองเหม็นนะคะ ใบพิ้วๆสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์ค่ะ จะโทรมนิดนึงนะคะ เพราะว่ายุบลงหัวไปช่วงนึงแล้ว นี่ค่ะอันนี้หนุมานจองถนนนะคะ สวยมาก เวลากัดเต็มก็จะเป็นแบบนี้นะคะหนุมานจองถนน นี่ค่ะ ก็เขาก็จะเป็นกัดออกโทนแดงๆนะคะ ที่เลยไปนู่นก็จะเป็นไก่นะคะ เป็นตระกูลไก่ อันนั้นไก่แก้วมาลายทองนะคะ ต้นลูกกำลังโตนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานมีมาแบ่งนะคะ ไก่แก้วมาลายทอง จองถนนนะคะ สวยมากหนุมานจองถนน นี่เดินมาเจออันนี้อีกแล้วค่ะ อันนี้จันฉายนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ใบไทยนะคะ ข้างในชมพูแล้วก็มีขาวอยู่รอบๆแบบนี้ค่ะ แต่ยิ่งโตขึ้นนะคะ ชมพูจะขยายกว้างออกขอบใบขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ สวยมากจันฉายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนา เวลากัดจะสวยมากนะคะ ด้วยความที่พอตอนพื้นเขาเนี่ยค่ะ จะออกสีเข้มๆเลย แต่พอเม็ดออกมาแดงนะคะ มันก็เลยตัดกับพื้นใบได้ดีนะคะ นี่สุดปรารถนาค่ะ ตาระแม่จันทานะคะตาระแม่จันทาจะเป็นสีชมพูออก หนูไม่เรียกรู้ว่าเรียกว่าสีชมพูอะไรนะคะ แต่หนูรู้ว่ามันสีชมพูสดๆนะคะแจ่มๆหน่อยเนี่ยค่ะ ตาระแม่จันทานะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่อันนี้มาเจอเขื่อนพอดีเลย อันนี้เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะ อ้าวกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นโทนชมพู ถ้าเขื่อนป่าสักจะเป็นแดงเงาๆนะคะ นี่นาลีบุรพานะคะ นาลีบุรพาก็จะมีแบ่งด้วยนะคะ นาลีบุรพาเป็นไม้ป้ายค่ะนี่ค่ะนี่สร้อยสังวานนะคะ น่าจะแดงเงานะคะ ให้ไปต้นละ เอาไปหกสิบบาทนะคะสร้อยสังวานนี่ค่ะนี่ค่ะนี่หัวใจมังกรนะคะ ให้ไปราคาต้นละหกสิบบาทนะคะ หัวใจมังกรกัดลายแดงนะคะ สวยมาก นี่ค่ะถ้าอยู่นอกดูหน้าใบจะเหงานะคะ เวลายิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่ กัดสีมาละ อันนี้จะเป็นจังหวัดอ่างทองนะคะ สวยมากนี่ใครสนใจจังหวัดอ่างทองนะคะ หนูให้ไปต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกไม้เปิดนะคะ ลูกไม้เปิดสวยมากนะคะ ตัวนี้แต่ละใบเขาก็จะเปิดไม่เหมือนกันนะคะ ได้ลุ้นทุกใบเลย ใครสนใจหนูให้ไปต้นละสี่สิบบาทนะคะ ลูกไม้เปิดค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ กัดลายมาแล้วด้วย อันนี้ขอเป็นรหัส อ่าสอฤาษีนะคะ รหัสสอฤาษีใครสนใจนะคะ หนูให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้รหัสสอฤาษีค่ะนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะ ที่หนูบอกว่าเป็นลูกไม้ผสมจากมิตรไมตรีนะคะ สีสวยมาก ใครสนใจนะคะ ลูกไม้อันนี้ขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ ทรงใบสวยค่ะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นฮกหลงขาวนะคะฮกหลงขาวก็จะเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ ไซส์สี่นิ้วให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะฮกหลงขาวค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะฮกหลงเขาจะมีสองแบบนะคะ ที่พี่ๆเห็นปกติอีกอันนึงที่หนูมีแบ่งก็จะเป็นฮกหลงสีออกชมพูนะคะ แต่ตอนเด็กเขียวทั้งคู่เลยนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ ไม้อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่กัดจุดนะคะ กัดจุดพื้นเข้มๆนะคะ ม่วงมหาการให้ไปอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ ฟอร์มนี้กำลังสวยเลยนะคะเก้าสิบบาทนะคะ ม่วงมหาการเป็นไม้ที่โตแล้วจะใบใหญ่นะคะ เป็นไม้ใบไทยค่ะ พระยาสุรเสนนะคะ พระยาสุรเสน อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบยาวเหมือนกันนะคะ ใครสนใจพญาสุรเสนฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ กัดเริ่มกัดลายมาแล้วด้วยนะคะ เขาจะมีสุรเสนนิลเสนนะคะ นิลเสนก็อยู่ที่ อ่าสามสิบห้าบาทเดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้อัมพรนะคะอัมพรอัมพรให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะอัมพรก็จะเป็นไม้นี่นะคะตอนเด็กๆจะเป็นในอยู่ข้างในสีแดงนะคะเม็ดอยู่โดยรอบนะคะแต่พอโตขึ้นนะคะ ความแดงจะขยายขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะก็คือเดี๋ยวหนูเอาต้นแม่มาให้ดูเมื่อวานพาไปชมมานะคะ นี่อันนี้หวานใจนะคะหวานใจสีชมพูหวานมาเลยนะคะเขาชื่อนี้เลยนะคะหวานใจใครสนใจนะคะหวานใจจะอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ น่ารักมากนะคะใบก็ออกแบบแป้นๆกลมๆด้วยต่อไปนะคะอันนี้เป็นไม้สะสมนะคะเจ้าเงาะนะคะ ลักษณะเด่นของต้นนี้คือเขาจะมีหูทุกใบตั้งแต่ใบแรกที่งอกมาเลยนะคะใครสนใจเจ้าเงาะอยากลองไปเลี้ยงดูฟอร์มไม่สูงนะคะฟอร์มพุ่มเตี้ยๆอันนี้ให้ไปราคาต้นละแปดสิบบาทนะคะเจ้าเงาะค่ะ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นไม้ตัวนี้อยู่ในตับวีรชนนะคะใครสนใจนายทองเหม็นก็จะใบพลิ้วๆนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะนายทองเหม็น อันนี้ปู่เมฆนะคะปู่เมฆเป็นไม้เก่านะคะพื้นใบออกเขียวแล้วก็มีจุดนะคะมีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะวันนี้มีต้นเดียวขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะปู่เมฆค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะไม้ป้ายสีสันจะออกโทนชมพูหวานๆนะคะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะภูพิง นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะภูพิงใครสะสมไม้เก่าหรือว่าชอบไม้ป้ายบอนเก่าโทนหวานๆนะคะตัวนี้ก็สวยค่ะภูพิงนะคะอันนี้ต้นใหญ่เลยนะคะนางกิมิทาเทวีต้นเบ้อเร่อเลยล้นกระถางมากๆนะคะอยู่กระถางสี่นิ้วแต่ต้นโตเลยนะคะใครสนใจนางกิมิทาเทวีก็นางกิมิทาเทวีอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะใบยาวเริ่มกัดแดงมาแล้วอันนี้ชอบนอกตู้นะคะใครสนใจอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะนางกิมิทาเทวี นี่ค่ะ อันนี้นางมนโทนะคะนางมนโทนี่เริ่มชมพูมาแล้วนะคะก็จะเป็นชมพูใบพลิ้วๆเหมือนกันนะคะนางมนโทให้ไปราคาเก้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นสีสันออกโทนชมพูค่ะนารีแช่มช้อยนะคะนารีแช่มช้อยอันนี้บางทีหนูก็เรียกเขาว่าน้องเขียวนะคะเมื่อก่อนที่เขายังไม่มีชื่อนะคะก็อันนี้ให้ไปราคาหกสิบบาทนะคะนารีแช่มช้อยจะเป็นลักษณะทรงใบยาวสีเปิดเหลือบนะคะ โทนขาวนะคะอันนี้คือมู่หลานนะคะมู่หลานเป็นไม้ใหม่นะคะปีก่อนหรือปีก่อนหน้านี้ค่ะประมาณปีสองปีก่อนนะคะสวยมาก อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะชื่อยาวนิดนึงนะคะบวรรัตนโกสินทร์ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นลักษณะทรงใบยาวแล้วก็ขีดบนใบเนี่ยจะเป็นขีดยาวๆนะคะขีดแดงนะคะจะไม่ใช่แบบกัดกัดจุดนะคะ เรือนหลวงนะคะเรือนหลวงอันนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีชมพูเหมือนกันไม้เก่านะคะเริ่มกัดชมพูใบล่าสุดมาแล้วนะคะเรือนหลวงต้นนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ สายพระเนตรนะคะสายพระเนตรอันนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีแดงนะคะสายพระเนตรฟอร์มนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสายพระเนตรนี่ค่ะเรืองพระนารายณ์นะคะนี่ตอนเด็กจะเป็นแบบนี้ค่ะเขาก็จะเป็นพื้นเขียวแล้วก็จุดๆมานะคะตอนโตก็อย่างต้นแม่ที่หนูถ่ายให้ชมนะคะพื้นจะกัดชมพูนี่ค่ะใบแข็งมากนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเรืองพระนารายณ์ค่ะเทพสายลุงนะคะเทพสายลุงให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ เปิดด่างขึ้นใบมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะมนเทียนทองจะอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะสีเริ่มกัดมาแล้วนะคะหน้าเขาจะออกส้มๆนะคะมนเทียนทองค่ะ นี่นะคะใบยาว จังหวัดนครปฐมนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคาสามสิบห้าบาทนะคะจังหวัดนครปฐมจะเป็นใบไทยสีออกโทนชมพูค่ะอันนี้จะเป็นหงส์ดรุณนะคะต้นคู่กับ ม้าเฉียวนะคะ นี่มีสองสายพันธุ์ใครสนใจนะคะคู่นี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะหงส์ดรุณกับม้าเฉียวม้าเฉียวนี่เดี๋ยวจะกัดลายแดงๆออกมาด้วยนะคะบนพื้นใบนะคะนางสุชาดามีไซส์นี้นะคะราคาสามสิบห้าบาทนะคะนางสุชาดานี่ค่ะ ปีกกินนารีนะคะไซส์นี้จะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะขออยู่ที่ราคาไซส์นี้เอาไปราคาหกสิบบาทนะคะปีกกินนารีค่ะ หนุมานจองถนนนะคะไซส์เล็กเริ่มออกแล้วนะคะใครสนใจไซส์นี้หนูขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะหนุมานจองถนนค่ะ นี่นะคะเริ่มกัดแดงตามแม่เขามาแล้วนะคะ เรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์ นี่ไม้ตัวนี้สวยมากนะคะเวลากัดเต็มที่คือเนี่ยค่ะจะเป็นพื้นออกชมพูนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะแล้วก็เขาจะมีความผิวของใบนะคะเหมือนลายไทยมาเลย นี่นะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์เวลาทำพุ่มทำกอนะคะสวยมาก นี่ค่ะอันนี้หนูก็มีสี่นิ้วแบ่งนะคะจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเรืองพระนารายณ์ อันนี้ม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวอยู่ในตับสามก๊กนะคะใบจะผิวๆนะคะสำหรับม้าเฉียวก็แล้วก็จะกัดลายแดงๆมาด้วยนะคะม้าเฉียวนี่ค่ะ นี่อันนี้เห็นใบใหญ่ๆนะคะอันนี้คือมหาราชนะคะมหาราชนี่อันนี้คือใบของอัมพรนะคะ มาจากอีกกอหนึ่งอันนี้ใบของมหาราชนะคะสวยมากมหาราชเขาจะเป็นไม้อ่าพูดง่ายๆว่าเป็นไม้กาสีละกันนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ตอนเด็กๆจะเป็นสีประมาณนั้นนะคะยังไม่มีกัดแดงแต่พอโตปุ๊บเขาก็จะกัดพื้นออกแดงๆนะคะมหาราชานะคะมหาราชา นี่ค่ะ นี่นะคะถ้าเป็นมหาราชจะเป็นไม้ป้ายนะคะเมื่อกี้หนูพูดผิดขออภัยทีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอัมพรนะคะอัมพร นี่ร่างเต็มของอัมพรนะคะสวยมาก อย่างอัมพรนี่ต้นสี่นิ้วนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้นาลีบูรพานะคะสวยมากเลยนี่ค่ะ ป้ายสวยนะคะใครสนใจอันนี้ตรงที่ไม่ป้ายก็เริ่มกัดมาแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะนาลีบูรพาค่ะไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐไซส์นี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะป้ายสวยมาเลยนะคะไก่ทองประเสริฐก็จะเป็นไม้ใบยาวนะคะก็ต้นแม่ก็จะเป็นต้นคลิปนะคะต้นคลิปที่หนูถ่ายให้ชมค่ะไปป้ายสวยเลยชบาแก้วนะคะชบาแก้วนี่อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะชบาแก้วก็จะเป็นโทนชมพูนะคะสีสวยมากตัวนี้อ่าจันฉายนะคะจันฉายสีสวยมากนะคะจันฉายใครสนใจให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะไม้ตัวนี้เขาจะเป็นไม้ออกโทนชมพูนะคะเดี๋ยวพอโตขึ้นชมพูเขาก็จะขยายกว้างขึ้นนะคะเป็นชมพูขาวแล้วก็ขอบเขียวแบบนี้นะคะสวยมากต้นละห้าสิบนะคะใครรออยู่ตอนนี้พร้อมส่งให้แล้วนะคะสำหรับจันฉายนะคะนี่ ใครสนใจกี่กระถางก็สามารถ แจ้งหนูได้เลยนะคะจันฉาย นี่ค่ะแล้วก็ข้างๆกับจันฉายอาจเจอต้นนี้มาเผื่อใครรออยู่นะคะเขาไม้แก้วนะคะเขาไม้แก้วเดี๋ยวยังไงเดินผ่านต้นแม่เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะเขาไม้แก้วอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้เก่านะคะตัวนี้กัดหน้าสวยมากค่ะหน้าใบจะออกชมพูมีเม็ดแดงค่ะเทพอมรินทร์ค่ะเทพอมรินทร์จะกัดชมพูนะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มกัดกันมาแล้วนะคะให้ไปอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะเทพอมรินทร์ อันนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะพญาพันวังไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์เล็กใครสนใจนะคะไซส์นี้อยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะพญาพันวังนี่มาชมต้นนี้นะคะที่ให้ดูต้นคลิปเลยอันนี้คือศิลาเพชรนะคะเป็นต้นแม่พันธุ์ของที่สวนเองนะคะก็ผ่าจากต้นนี้แหละนะคะขยายพันธุ์ออกมาแบ่งพี่ๆนะคะจะเห็นได้ว่ามันจะแดงมากนะคะสำหรับศิลาเพชรนี่ค่ะ ก็มีแบ่งไซส์สี่นิ้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับศิลาเพชรเผื่อใครสนใจนะคะ นี่ด้านล่างนี่จะเป็นอำนาจนะคะอำนาจก็จะเป็นไม้ออกโทนสีส้มๆแดงๆนะคะตัวนี้ แต่อำนาจลูกจะหมดอยู่นะคะตอนนี้รอชุดใหม่กำลังจะออกนะคะไม้ตัวนี้ นี่ค่ะ นี่อันนี้ไม้เหลืองนะคะ นี่อันนี้ก็อำนาจเหมือนกัน ไม้เหลืองจะเป็นเหลืองในชมพูนะคะ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็ถัดมานะคะ ที่เห็นจุดๆนี่จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของหนูเองค่ะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า นกสุดแสวงหรือว่าขุนไก่นะคะสองตัวนี้จะกลับไปกลับมาได้ตลอด ถ้า ป้ายนะคะ จะเรียกว่าขุนไก่นี่ค่ะถ้าป้ายเขียว แต่ว่าถ้าไม่ป้ายจะเรียกว่านกสุดแสวงนะคะ สวยมากไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ ในเขาก็จะกัด
อันนี้สีลำพูนนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ แก่ตัวแล้วมีหัวแล้วนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สีลำพูนค่ะ